สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาแก้ปัญหานะครับ ที่ว่าเราใช้งาน Google Chrome อยู่นะครับ แล้วคราวนี้พอเราเปิดมามันขึ้นว่า Bing นะครับ เห็นไหมครับ มันบอกว่า Search Bing นะครับ คือปกติเราใช้มันก็จะเป็น Google ธรรมดาใช่ไหมครับ ขึ้นมาก็ search ใน Google ได้เลย คราวนี้ ปัญหาเนี้ยครับ มันเกิดจากการที่ว่า ระบบนะครับ หรือเบราว์เซอร์ครับ เขาไปตั้งค่า default ให้ search ด้วย Bing นะครับ ตอนเรา search อะไรมันก็จะไปที่ Bing หมดเลย เช่นผมจะ search เนี่ยครับ ผมจะพิมพ์คำว่าคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วผม search เลยนะ เห็นไหมครับ เขาวิ่งมาที่ Microsoft Bing นะครับ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเราใช้เป็น Google Chrome นะครับ มันก็วิ่งเข้าไปที่ Google คราวนี้มันก็ฟังก์ชันของ Google ก็ใช้ไม่ได้นะครับ เราไม่เคยใช้ Bing มาก่อน วิธีแก้ปัญหาที่จะให้ search กลับมาเป็น Google นะครับ ง่ายๆครับผม ให้เราไปที่มุมขวานะครับ จุดไข่ปลาสามจุดนะครับ มาที่ Setting ครับ คราวนี้คุณผู้ชมมาที่ Setting เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้คุณผู้ชมมาที่ Search Engine นะครับ เป็นรูปค้นหานะครับ สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Manage Search Engine นะครับ มาที่ Default Search Engine ครับ เขาจะเขียนแบบนี้ให้คุณผู้ชมมาดูด้านล่างนะครับ ดูตรงนี้นะครับ เขาจะเขียนเลยนะครับ Bing Search Default เห็นไหมครับ ก็คือ default มันก็คือค่าเริ่มต้นนั่นเองนะครับ เป็นค่าเริ่มต้นของระบบ คราวนี้ถ้าของคุณผู้ชมเป็น Bing นะครับ ให้คุณผู้ชมมาเลือกของ Google นะครับ เขาจะมีเบราว์เซอร์เยอะๆเลยครับ เนี่ยตรงเนี้ย Google Yahoo Bing นะครับ แล้วก็ DuckDuckGo อันนี้ก็คือ เหมือนทางเบราว์เซอร์เขาตั้งมาอยู่แล้วเนาะ คราวนี้ให้เรามาที่ Google แล้วก็มาที่จุดไข่ปลาสามจุด Make Default ครับ เห็นไหมครับ พอคุณผู้ชม Make Default เสร็จแล้วนะ ผมแนะนำให้กดปิดไปเลยนะ แล้วก็มาดับเบิลคลิกที่ Google Chrome อีกรอบ เห็นไหมครับ Google Chrome ของคุณผู้ชมก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็ search อีกทีครับ ผมจะพิมพ์คำว่าคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมเนาะ อ่า เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็เป็นการ search กลับมาแล้วครับของ Google นะครับ ก็สามารถใช้ฟังก์ชันได้นะครับ ตรงนี้ส่วนมากก็จะใช้ Gmail กันนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนติดปัญหาที่ว่า search เปิด Google ขึ้นมาแล้วขึ้นมา Bing Yahoo อะไรแบบนี้ครับ ลองแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้นะครับ สามารถไปประยุกต์ใช้ได้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดปัญหานี้เพราะว่าบางครั้งเบราว์เซอร์เขาอาจจะเปลี่ยนให้เราเอง อันนี้ผมก็ไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร แต่ผมรู้วิธีการแก้ก็ลองเอาวิธีที่ทางผมบอกไปนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับนะก็เกิดประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับผม โอเคครับ ถ้าชอบคลิปวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวันหน้านะครับ เอ็น เอ็น สอนคอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางไอทีจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ หรืออยากให้ผมสอนอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับผม ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ